สุขภาพการเงินดีเริ่มที่นิสัยเล็กๆ สร้างความมั่งคั่งด้วยการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน การลงทุน หรือการวางแผนเกษียณ หลายคนอาจรู้สึกท้อแท้ และมองว่าการมีสุขภาพการเงินที่ดีเป็นเรื่องไกลตัว หรือต้องอาศัยความรู้ทางการเงินที่สูงส่ง และเงินทุนก้อนโต แท้จริงแล้ว ความลับของคนที่มีสุขภาพการเงินแข็งแรง ไม่ได้อยู่ที่เงินเดือนที่สูงลิ่ว หรือโชคลาภที่หล่นทับ แต่อยู่ที่นิสัยเล็กๆ หรือ tiny habits ที่พวกเขาสั่งสมและทำอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน เหมือนกับการดูแลสุขภาพกาย การมีร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้มาจากการออกกำลังกายหนักๆเพียงครั้งเดียว แต่มาจากการกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำทุกวัน สุขภาพการเงินก็เช่นกัน มันคือผลรวมของการตัดสินใจทางการเงินเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำซ้ำๆ จนกลายเป็นนิสัย บทความนี้จะเจาะลึกถึงหลักการว่าทำไม นิสัยเล็กๆ จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพการเงินที่ดี และจะนำเสนอแนวทางที่เป็นรูปธรรม ในการสร้างนิสัยเหล่านั้น เพื่อให้คุณสามารถเริ่มต้นเส้นทางสู่ความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน ทำไมนิสัยเล็กๆ จึงทรงพลังต่อสุขภาพการเงิน แนวคิดเรื่อง Tiny Habits ได้รับการนำเสนอโดย ดร บี เจ Fogg ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมจาก Stanford University ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการสร้างนิสัยที่เล็กมากๆ และง่ายจนไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ หลักการนี้สามารถนำมาใช้กับเรื่องการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง ลดแรงต้าน หรือ reduce resistance เมื่อนิสัยนั้นเล็กและง่าย เราจะรู้สึกอยากทำและเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องอาศัยแรงจูงใจสูงๆ เหมือนกับการตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ เช่น ฉันจะเก็บเงิน หนึ่ง ล้านบาท สอง สร้างความสม่ำเสมอ หรือ build consistency นิสัยเล็กๆ ทำได้ง่ายกว่า จึงทำได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดผลลัพธ์แบบทบต้นในระยะยาว สาม สร้างความเชื่อมั่น หรือ build confidence การได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จ แม้จะเล็กน้อย ก็ช่วยสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งดีๆ ต่อไป สี่ เปลี่ยนอัตลักษณ์ หรือ identity shift เมื่อเราทำนิสัยดีๆ ซ้ำๆ เราจะเริ่มมองตัวเองเป็นคนที่มีวินัยทางการเงิน ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่ช่วยขับเคลื่อนพฤติกรรมในทิศทางที่ถูกต้อง นิสัยเล็กๆ สู่สุขภาพการเงินที่ดี เริ่มต้นที่วันนี้ นี่คือนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ทันที เพื่อสร้างสุขภาพการเงินที่ดีอย่างยั่งยืน หมวดที่ หนึ่ง นิสัยการติดตามและรับรู้ หรือ awareness and tracking habits ดูยอดเงินในบัญชีทุกวันหรือทุกสัปดาห์ เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันธนาคาร หรือสมุดบัญชีเพื่อดูยอดเงิน แม้จะยังไม่ลงมือทำอะไร การรับรู้สภาพคล่องของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ทำอย่างไร หลังจากดื่มกาแฟตอนเช้า หรือก่อนนอน ให้อัปเดตยอดเงินในบัญชี บันทึกรายจ่ายหลัก สาม อย่างต่อวัน ไม่จำเป็นต้องบันทึกทุกบาททุกสตางค์ แต่ให้เลือก สาม รายจ่ายหลักที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายที่สำคัญ ทำอย่างไร หลังจากทานอาหารกลางวัน หรือก่อนนอน ให้จดบันทึกค่าใช้จ่ายใหญ่ ๆ เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าช้อปปิ้ง ตรวจสอบใบแจ้งหนี้ หรือสรุปค่าใช้จ่ายทุกเดือน ใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อเดือน เพื่อตรวจสอบใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต หรือสรุปค่าใช้จ่ายเพื่อดูภาพรวมและหาจุดรั่วไหล ทำอย่างไร กำหนดวันใดวันหนึ่งในสัปดาห์แรกของเดือน เพื่อตรวจสอบเอกสารทางการเงิน หมวดที่ สอง นิสัยการออมและการลงทุน หรือ Saving and Investing Habits โอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ทันทีที่เงินเดือนออก หรือ Pay yourself first กำหนดจำนวนเงินเล็กน้อยที่คุณสามารถโอนได้ เช่น หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท และทำให้เป็นนิสัยแรกเมื่อเงินเข้าบัญชี ทำอย่างไร ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติ หรือทำด้วยตัวเองทันทีที่ได้รับเงินเดือนหรือรายได้ โอนเงินจากเงินทอนหรือเงินพิเศษ เมื่อมีเงินทอนหรือได้รับเงินพิเศษ โบนัส ค่าคอมมิชชั่น ให้กันส่วนหนึ่งออกมาเก็บทันที ทำอย่างไร มีกระปุกออมสินสำหรับเงินทอน หรือโอนเงินพิเศษ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าบัญชีออมทรัพย์ทันที ซื้อกองทุนรวมหรือหุ้นหนึ่งหน่วยต่อเดือน เริ่มต้นลงทุนด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างนิสัยการลงทุนและเรียนรู้ ทำอย่างไร ตั้งค่าซื้อหน่วยลงทุนอัตโนมัติ หรือทำการซื้อด้วยตัวเองในวันเดียวกันของทุกเดือน เรียนรู้เรื่องการเงิน สิบ นาทีต่อสัปดาห์ ไม่จำเป็นต้องเรียนลึกซึ้ง แต่ใช้เวลาสั้นๆ เพื่อศึกษาคำศัพท์ทางการเงิน หรือแนวคิดการลงทุนพื้นฐาน ทำอย่างไร ฟังพอดแคสต์ด้านการเงินขณะเดินทาง อ่านบทความสั้นๆ หรือดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเงิน หมวด สาม นิสัยการใช้จ่ายอย่างมีสติ Mindful Spending Habits รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น The twenty-four hour Rule เมื่ออยากซื้อของที่ไม่จำเป็น ให้หยุดคิด และรออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อพิจารณาว่าคุณต้องการมันจริง ๆ หรือเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ ทำอย่างไร เมื่อเห็นของที่อยากได้ ให้เขียนชื่อของนั้นลงในลิสต์ และกลับมาดูอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น พกเงินสดเท่าที่จำเป็นในแต่ละวัน การใช้เงินสดช่วยให้คุณรับรู้ถึงการใช้จ่ายได้ดีกว่าการรูดบัตร ทำอย่างไร กำหนดงบประมาณเงินสดที่จะใช้ในแต่ละวัน และพกไปเท่าจำนวนนั้น ทำอาหารเองหนึ่งมื้อต่อวันต่อสัปดาห์ การลดค่าใช้จ่ายนอกบ้าน ช่วยประหยัดเงินได้มากในระยะยาว ทำอย่างไร กำหนดวันทำอาหารเองอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ นำกระบอกน้ำหรือแก้วส่วนตัวไปเติมน้ำ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำดื่ม และช่วยลดขยะพลาสติก ทำอย่างไร วางกระบอกน้ำไว้ที่ประตูบ้าน หรือในกระเป๋า เพื่อเตือนให้นำติดตัวไป สำรวจโปรโมชั่นก่อนตัดสินใจซื้อ ใช้เวลาสักครู่เพื่อตรวจสอบโปรโมชั่น หรือส่วนลดก่อนซื้อสินค้าหรือบริการ ทำอย่างไร ตรวจสอบแอปหรือเว็บไซต์โปรโมชั่นก่อนซื้อของ หมวด สี่ นิสัยการจัดการหนี้สิน Debt Management Habits จ่ายหนี้ให้เกินยอดขั้นต่ำเล็กน้อย แม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย แต่การจ่ายเกินยอดขั้นต่ำ จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาว ทำอย่างไร ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติเพิ่มอีก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทจากยอดขั้นต่ำ นำเงินพิเศษไปโปะหนี้ เมื่อได้รับเงินพิเศษเช่นโบนัส เงินคืนภาษี ให้นำส่วนหนึ่งไปโปะหนี้ทันที ทำอย่างไร แบ่งเงินพิเศษ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อโปะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง ทบทวนหนี้สินทุก สาม เดือน ตรวจสอบยอดหนี้คงเหลือ และอัตราดอกเบี้ย เพื่อวางแผนการชำระ ทำอย่างไร ตั้งเตือนในปฏิทินเพื่อทบทวนข้อมูลหนี้สิน หมวด ห้า นิสัยการเพิ่มพูนคุณค่า Value Adding Habits เรียนรู้ทักษะใหม่ สามสิบ นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ การเพิ่มทักษะจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ และเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ ทำอย่างไร ดูคลิปสอนงานฝีมือ เรียนภาษาต่างประเทศ หรือฝึกใช้โปรแกรมใหม่ๆ ใช้เวลา สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์เพื่อคิดไอเดียหารายได้เสริม ไม่ต้องลงมือทำทันที แค่คิดไอเดียต่างๆไว้ เพื่อเปิดประตูสู่โอกาส ทำอย่างไร ใช้เวลาว่างในช่วงวันหยุดหรือก่อนนอนเพื่อระดมสมองคิดไอเดียใหม่ๆ สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ Networking สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การพบปะผู้คนและสร้างสัมพันธ์ที่ดี อาจนำมาซึ่งโอกาสทางธุรกิจหรือคำแนะนำดีๆ ทำอย่างไร นัดดื่มกาแฟกับเพื่อนร่วมงานเก่า หรือเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาเล็กๆ สร้างนิสัยเล็กๆ ให้ติดตัว หลักการสำคัญ การสร้างนิสัยไม่ใช่เรื่องของความแข็งแกร่งของจิตใจเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ทำให้เล็กที่สุด ทำให้กิจกรรมนั้นเล็กและง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนคุณไม่มีข้อแก้ตัวที่จะไม่ทำ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายวิ่ง สามสิบ นาที ให้เริ่มที่ใส่รองเท้าวิ่ง เชื่อมโยงกับนิสัยเดิมที่คุณทำอยู่แล้วเป็นประจำ เช่น หลังจากแปรงฟันตอนเช้า ฉันจะเปิดแอปธนาคารดูยอดเงิน เฉลิมฉลอง ทุกครั้งที่คุณทำนิสัยเล็กๆสำเร็จ ให้เฉลิมฉลองเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข เช่น yes ทำได้แล้ว
อดทนและสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าท้อแท้ หากบางวันทำไม่ได้ ให้เริ่มต้นใหม่ในวันถัดไป บทสรุป สุขภาพการเงินของคุณอยู่ในมือของคุณ การมีสุขภาพการเงินที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน มันคือการเดินทางที่เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนนิสัยเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันของคุณ เมื่อคุณสร้างนิสัยเหล่านี้ให้ติดตัวอย่างสม่ำเสมอ พฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ จะรวมตัวกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความมั่นคงทางการเงิน ความมั่งคั่ง และอิสรภาพที่คุณปรารถนา จำไว้ว่าการเริ่มต้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่เลือกนิสัยเล็ก ๆ เพียงหนึ่งหรือสองอย่างที่คุณรู้สึกพร้อมที่จะเริ่มในวันนี้ และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพการเงินที่ดีของคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินที่คุณมีในวันนี้ แต่ขึ้นอยู่กับนิสัยที่คุณสร้างในทุกๆวัน คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นสร้างนิสัยเล็ก ๆ เพื่อสุขภาพการเงินที่ดีแล้วหรือยัง